สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังนะครับ ทาง RMUTP Live ครับ คุณผู้ฟังครับรายการของเราเป็นเรื่องราวนะครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเร้นลับต่างๆนะครับ ที่เราจะนำมาฝากทุกท่านกันเป็นประจำสัปดาห์ละ สอง ตอนด้วยกันนะครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังกันเช่นเคยนะฮะ เมื่อวานนี้ครับผมมีการนำเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ที่เป็นสถานที่ร้างนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับนำมาฝากทุกท่านกันก็ มีหลายสถานที่นะครับที่เรานำมาฝากกันนะฮะเมื่อวานเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของตึกสาทรยูนิคนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ที่ หลายๆท่านที่ผ่านไปผ่านมาตรงนั้นก็ บอกได้ว่ามันหลอนนะฮะนะค่อนข้างหลอนทีเดียวนะครับ คือเป็นตึกร้างที่สูงมากๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับในวันนี้เรายังมีอีก สองสถานที่นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเราเหมือนกันมาฝากนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันที่สถานที่ ที่โด่งดังแล้วก็ออกข่าวรวมไปถึงมีรีวิวบนบล็อกต่างประเทศเนี่ยเยอะแยะมากมายเหมือนกันแล้วก็ยกให้เป็นสถานที่ที่ต้องมาเยือนในกรุงเทพนั่นก็คือ สุสานเครื่องบินครับคุณผู้ฟังครับ สุสานเครื่องบินนี้ตั้งอยู่บริเวณซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยห้านะครับบรรดาคนที่มาสำรวจลานซากเครื่องบินแห่งนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมบริเวณดังกล่าวถึงมีซากเครื่องบินทิ้งไว้นะครับ บางก็เดาว่าลานนี้เป็นจุดเกิดเหตุเครื่องบินตก บางก็ว่าเคยเจอผีในซากเครื่องบินตอนกลางคืนมาก่อนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะภาพความน่ากลัวก็ทำให้สุสานเครื่องบินครับดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ โดยเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อนนะครับสถานที่แห่งนี้เคยเป็นลานเบียร์นะฮะที่ชื่อว่า Runway Beer Festival มาก่อนนะครับซึ่งเจ้าของได้นำเครื่องบินมาตั้งไว้ เพื่อตกแต่งให้เข้ากับคอนเซปต์นะฮะ ก็หวังกันว่าจะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวสุดฮิปแห่งใหม่ในกรุงเทพนะแต่ว่าความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า หลังจากเปิดได้ไม่นานก็ต้องปิดตัวลงแล้วก็ปล่อยพื้นที่ให้รกร้างว่างเปล่าแบบนี้นะฮะพอมันร้างว่างเปล่าก็เลย หลอนเพราะมันมีซากเครื่องบินอยู่นะฮะก็คือ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด แล้วก็ เอ็ม ดี แปดสิบสอง ของสายการบิน วัน ทู โก นะครับซึ่งเป็นสายการบินราคาประหยัดแห่งแรกของประเทศไทยครับ โดยสายการบิน Orient Type Airline นะครับซึ่งเปิดให้บริการประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีเท่านั้นเองเพราะว่าเป็นสายการบิน วัน ทู โก นะที่ประสบกับวิกฤต หลังเกิดเหตุเครื่องบินตกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้สึกเสียใจแล้วก็ช็อกไปตามๆกันนั่นเอง โศกนาฏกรรมนี้นะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ กับเที่ยวบิน โอ จี สองหกเก้า กรุงเทพมหานคร ภูเก็ตนะที่นำเครื่องบินรุ่น เอ็ม ดี แปดสอง เนี่ยนะครับ ขึ้นทะยานขึ้นสู่ฟ้าพร้อมกับผู้โดยสารและก็ลูกเรือจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะครับ วันนั้นฝนตกหนักมากทำให้ทัศนวิสัยในการบินไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ทันทีที่ล้อถึงพื้นกับเครื่องบินก็เกิดเสียการทรงตัวจนถลายออกนอกรันเวย์ไปชนกับกำแพงดิน แล้วก็มีการเกิดระเบิดถึง สอง ครั้งนะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง เก้าสิบ คนด้วยกัน เป็นชาวไทย สามสิบสอง คน และชาวต่างชาติ ห้าสิบแปด คนนะครับ เมื่อมีการตรวจสอบก็ทำให้พบข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์ครั้งนั้น ไม่ได้เป็นผลจากสภาพอากาศหรือว่าเครื่องบินแต่อย่างใดครับ แต่ว่า กลับเป็นความผิดพลาดขององค์กรที่ฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยการเดินอากาศนะครับ ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เพื่อความปลอดภัยที่กรมการขนส่งทางอากาศกำหนดไว้ โดยการใช้นักบินมากเกินไปจนพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวของสุสานเครื่องบินนะฮะ ก็คือ มาจากลานเบียร์เก่าๆนะฮะคุณผู้ฟัง เป็นลานเบียร์ที่ มีดนตรีสดนะ มี คลึกครื้น พอสมควรเหมือนกันนะ แต่ว่าเจอพิษเศรษฐกิจเข้าไปก็เลย ไปต่อไม่ได้นะฮะ ก็เลยทิ้งเครื่องบินให้ ทิ้งร้างอยู่แบบนั้นนะฮะ ปัจจุบันก็ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่ ก็หลอนๆเหมือนกันนะ คุณผู้ฟังไม่มีคนอาศัยอยู่นะ เป็นที่ร้างนะฮะ แต่เห็นก็ว่ามีการจ้าง คนไปเฝ้าที่นะฮะ คนไปเฝ้าที่ตรงนั้นนะ ก็มี มี มีคนอยู่นะ ก็เป็นคนคล้ายๆกับคนเก็บขยะอะไรเงี้ยคุณผู้ฟังนะ ก็เป็นเรื่องราวของสุสานเครื่องบินนะที่เรานำมาฝากกัน ส่วนอีกที่หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ถ้าใคร นั่งรถนะหรือว่าขับรถไปบนทางด่วนแถวๆเส้นบางนานะ ก็จะเห็นมีตึกสูงๆอยู่ตึกหนึ่งคุณผู้ฟัง ที่ดูแล้วมันหลอนๆยังไงชอบกล เพราะว่ามันเป็นตึกร้างนะฮะ ที่นี่เป็นตึกที่มีชื่อว่าตึกไทยฟากรุ๊ปครับคุณผู้ฟังครับ หากใครที่เคยเดินทางไปแถวเซ็นทรัลบางนานะก็จะเห็นตึกเนี้ยนะครับ สูง สามสิบสอง ชั้นนะซึ่งมันเป็นตึกร้างที่ไม่มีผนังนะฮะตั้งตระหง่านอยู่ริมถนนเทพรัตน์บางนาตราดนั่นเองนะฮะก็ ผมเห็นผมก็รู้สึกขนลุกเหมือนกัน รู้ รู้สึกเหมือนจะมีอะไรนะตึกนี้นะฮะก็เท่าที่ทราบครับเรื่องราวเบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอาคารแห่งนี้ อ่าก็คือตึกไทยฟากรุ๊ปนี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งผลพวงจากวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะฮะคล้ายๆกับ ตึกสาทรยูนิคเลยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ ถึงแม้ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ บริษัทไทยฟากรุ๊ปครับถูกศาลล้มละลายกลางนะฮะสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด อาคารแห่งนี้ก็เลยตกอยู่ในความดูแลของบุคคลอื่น แต่ก็ปราศจากการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาตัวอาคารไปอย่างสิ้นเชิง เป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบ ปีนะฮะ ที่ตึกไทยฟากรุ๊ปร้างครับจนกลายเป็นแหล่งที่เต็มไปด้วยเรื่องราว สุดหลอนเลยนะฮะ โดยหลายแห่งอ้างว่ามีผู้เสียชีวิตในตึกไทยกู้ฟ้ามากถึง ห้า ศพแล้วนะฮะ ทั้งฆ่าตัวตายทั้งถูกฆาตกรรมนะ โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ มี สอง เหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้น ก็คือในเดือนเมษายนนะ มีชาวต่างชาติใช้สายยางเนี่ยนะผูกคอเสียชีวิตครับบนชั้นดาดฟ้า เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ตายอาจจะเครียดจากการถูกแฟนสาวทิ้งนะ เพราะว่ามีการพบรูปถ่ายหญิงสาวคนหนึ่งในกระเป๋าสตางค์ด้วย พร้อมกับข้อความบอกลาบนกำแพงนะฮะ ตรงช่องบันได แล้วก็ในเดือนสิงหาคมนะฮะ มีชายวัยกลางคนถูกฆาตกรรมบนชั้น สามสิบ ด้วย โดยถูกมัดมือมัดเท้า แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องควบคุมไฟนะครับ คาดว่าถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิต แล้วก็อีก สาม ศพก่อนหน้านี้เป็นเหตุกระโดดตึกทั้งหมดนะครับ ปัจจุบันครับตึกไทยฟากรุ๊ปนะฮะไม่ได้เป็นสถานที่รกร้างอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะมีกลุ่มทุนจากประเทศจีนก็คือ บริษัทไทยฮังไทยกรุ๊ปนะมาซื้อต่อแล้วก็พัฒนาโครงการเพื่อจัดทำเป็นอาคารสำนักงานนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ค่อนข้างหลอนๆเหมือนกันนะฮะ จริงๆแล้วสถานที่ร้างทุกที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะฮะ จริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องผีเรื่องสางหรือว่าเรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยถามว่าอันตรายไหมเนี่ยผมว่ามันยังไม่อันตรายเท่าคน หรือว่าเท่าความอันตรายของสถานที่ที่มันถูกทิ้งร้างอะนะฮะเพราะฉะนั้น ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีหลายพื้นที่พอเป็นที่ร้างเนี่ยนะก็มักจะมีคนไปลองของลองดีเนาะนะมักจะเดินขึ้นไปทำภารกิจกันนู่นนี่นั่นนะซึ่งก็ไม่แนะนำนะทางรายการของเราก็ไม่แนะนำให้ไปสถานที่เหล่านี้นะเพราะว่าอันตรายที่เกิดจากสถานที่ที่มันถูกทิ้งร้างนานๆเนี่ยนะฮะ ตึกอาจจะถล่มนะปูนอาจจะแตกหรือว่าบางทีแล้วมีเศษแก้วหรือว่ามีสัตว์ร้ายแม้กระทั่งคนร้ายเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะมีได้นะเพราะฉะนั้นก็ ไม่แนะนำให้ไปสถานที่เหล่านี้นะครับจริงๆแล้วยังมีอีกหลายที่นะมีห้าง New World ด้วยนะ New World ที่บางลำพูนะก็เคยเป็นสถานที่ร้างมาก่อนโอ้ปลาเยอะนะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ มันจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุมกันไปนะครับเพราะฉะนั้นหลายที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเราตอนนี้ก็เริ่มที่จะถูกได้รับการเยียวยาหรือว่าดูแลเป็นอย่างดีแล้วนะอย่างเช่นตึกสาทรยูนิคเนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตให้คนเข้าไปแล้วนะเพราะมันอันตรายมันสูงขนาดนั้นนะฮะ อันตรายนะเขาก็จ้าง security มาดูแลรักษาความปลอดภัยนะไม่ให้ใครเข้าไป ในพื้นที่นะก็คืออันตรายมากนะรวมไปถึง ตึกไทยฟากรุ๊ปเนี่ยนะฮะก็มีบริษัทที่เขามาดูแลเรื่องนี้นะมาดูแลสถานที่ไปเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะส่วน ห้าง New World ก็ ก่อนหน้านี้เป็นวังมัจฉานะฮะคือมีคนเอาปลาไปปล่อยนะปรากฏว่าปลาเต็มเลยนะฮะตอนนี้ก็ เอาปลาไปอยู่ในสถานที่ที่ควรอยู่แล้วแล้วก็ปิดห้ามคนเข้านะครับก็เป็นสถานที่ที่เรานำมาฝากกันจริงๆแล้วเรื่องราวความหลอนนะอาจจะไม่ได้เจอผีเต็มๆหรอกนะแต่เราสังเกตว่าพอมีสถานที่ร้างแบบนี้เนี่ย มักจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะฮะ ก็เป็นเรื่องราวสถานที่ที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้แล้วกันนะครับในตอนหน้าครับเรื่องเล่ามีว่าของเราครับจะนำเรื่องราวของอะไรมาฝากนะฮะยังไงก็ติดตามกันได้ผ่าน RMUTP Live ครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ